ทำบายอยู่มันฮ้อน
บรรยากาศตอนเช้าพี่น้อง
เออก็จะขับรถมาเก็บแป๊บเดียวนี่
อันนี้
นั่น
อันนี้หกโมงครึ่ง
แม่นเราปลูกพริกอยู่บ่
พี่ก็ละ
พริกเอียง
ช่วงหกโมงครึ่งพี่น้อง
บ่แม่นบักพริกนี่ดอกหว่า
เขาก็ฟ้าวเก็บฟ้าวออกมาตัวอยู่พอ
คนไทยหนาว
มาพริกกันนะ
<laughs> ก่อไฟอุ่นเครื่องก่อนพี่น้องหกโมงครึ่ง
พริกมันไว้อยู่แล้วตั้งใจเก็บมันนะมันบ่คือเซอรี่ยังอยู่ก็บ่เต็มจักเที่ย
<laughs> อีกคนหนึ่งไปทำใบขับขี่รถ อันนี้มันกระชาก
ตั้งกันเฮ็ดอีหลีมันบ่ดก
กิ่งองุ่นเครื่ององุ่น
พริกหยังวะไม่รู้ว่าเป็นพริกพริกอะไรไม่รู้
นั่งพิงไฟอุ่นเครื่องก่อน
บักเขียนี่แล้วกว่าสิได้อะ
โน้นกับหมู่บ้าน
ออกสามสี่รอบก็บ่เต็มอยู่
ก็เบิ่งหน่วยมันแหน่ต่างกันบ่
อืม
อืมหมู่บ้านเขาอยู่ตรงโน้น
มันแม่นใส่เปียกด้วยหั่นน่ะ บ่สามหน่วยบ่เต็มน่ะ
ไม่ใช่หมู่บ้านตัวเองนะ อุ่นเครื่องก่อนทำงาน
ไปแล้ว
ใครว่าอิสราเอลมัน มันไอไม่หนาวดูเอานี่มันหนาวไม่หนาวดูเอาพี่น้องเนี่ย
หนาวเด้อพี่น้องเอ้ย
เออใครว่ามันไม่หนาว ช่วงหนาวหนาวจริงๆอ่ะนู่นนะ
เย็นจ้อยๆ
อันนี้หกโมงครึ่งนะนี่ บรรยากาศ มาทำองุ่นป่าองุ่น
แสงอรุณยามเช้า บ่มีใบก็เป็นแป้นดีขนาดเนาะยามบ่มีใบ
นี่นะ
เสียงนก
ประเทศว่าประเทศนี้ร้อนไม่หนาวโอ้โหดูเสื้อผ้า <laughs> อืมพี่น้องวันนี้ มาทำอีกป่าหนึ่ง ก็แก่ไปพากันเหนื่อยพากันนั่ง นั่งพัก สู้ต่อไม่ไหวต้องพักหน่อย ตอนเขาแก่อยู่ก็ทำพอมันไปก็พักก่อน ก็มานี่แหละพี่น้องมา แต่งกิ่ง พันนี้ อีกพันหนึ่งพันนี้เอา เอาแค่สิบตาเนี่ย สิบตาสิบสองตา อีกพันหนึ่งยิงเสร็จแล้วพี่น้อง ตอนนี้ต้นพันนี้เอาเอาเอาไว้น้อยไว้พันนี้เอาไว้แค่สี่กิ่ง สี่กิ่งสิบสิบสี่ตา แต่ก่อนสิบสองตานี้ถ้าแกลองเปลี่ยนเป็น เนี่ยพี่น้องต้นหนึ่งก็จะมีแค่นี้เลย จะไม่เยอะเอาไว้นิดเดียวเองแต่ลูก ออกมาดกมากเลยเนี่ย พันนี้ลูกดกเอาไว้สี่กิ่ง อันนี้คือยิงเสร็จแล้ว อันนี้ยิงเสร็จแล้ว ยิงห่างๆไว้อย่างนี้ลูกดกมากเลยนี่ มันเป็นบางพันธุ์ นี่แหละวิธียิงกิ่ง ยิงให้มันห่างๆกัน ถ้ามันถี่กันลูกมัน มันไอ้ทับถมกันมันห้อยติดกันมันก็แตก เวลามันใหญ่มามันแตก ต้องให้มันห่างๆเวลาลูกออกมา ยอดมาก็จะดูสวยแต่งง่าย นี่พี่น้องปลานี่เสร็จไปแล้ว ถ้าวันเดียวเสร็จ ทั้งกระชากทั้งยิงกิ่งวันเดียวเสร็จเลย ก็มาทำฝั่งนี้ อันนี้พันหนึ่ง พันนี้ยังไม่ทำเพิ่งเริ่มทำ พันนี้เขาเรียกไอ้ล็อกกี้นี่พันล็อกกี้ ล็อกกี้ก็ ถ้าแกลองทดลองให้ใส่ตัวนี้สิบสิบตา อีกฝั่งหนึ่งสิบสี่ตาไปก่อน ทดสอบดูว่ามัน ลูกมันใหญ่มันเล็ก ถ้าเราไว้ กิ่งน้อยๆลูกมันก็จะลูกใหญ่ ถ้าถ้าเราไว้เยอะๆแต่ตาเราต้องเอาไว้ให้มันน้อยหน่อย จากสิบสี่ก็เป็นสิบสองอย่างเงี้ย สิบตาอย่างเงี้ย นี่แหละ ฝั่งนู้นก็ยิงเหมือนกันยิงห่างๆกัน บางบางคนเขามาดูเขาว่าโอ้ ทำไมไว้น้อยจังมันจะมีลูกเหรอ เดี๋ยวพี่น้องคอยดูต่อไปลูกมันจะดกมากเลย เนี่ยยิงเส้นสามลงมาเนี่ย ลวดหนึ่งสอง สามลงมาบ้านเราก็ลองมาทำดู อันนี้พันเขาเรียกอะไรพันสไปสไปอะไรไม่รู้ แต่พันนี้พันล็อกกี้ล็อกกี้นี้ เท่าแก่ ให้ ตัวเองทำ ร่องเดียวนี่สิบตา สิบตาห้ากิ่งเอาไว้ห้ากิ่ง ฝั่งนี้ห้ากิ่งฝั่งนู้นต้นหนึ่งฝั่งนู้นต้นหนึ่งจะเป็นสิบกิ่ง แต่คนอื่นเขาทำก็จะเป็น สี่กิ่งสิบสองเอ้ยสิบสี่ตา นี่แหละพี่น้องการใน ยิงกิ่งมันก็เป็นลักษณะนี้เลย มันไม่ค่อยแน่นอนเท่าไหร่หรอก อันนี้คือการติดตามนะพี่น้อง ตัวเองติดติดตาไว้ตอนนี้ต้นใหญ่แล้วลูกใหญ่แล้ว ตั้งนานแล้วเนี่ยเทียนก็ยังไม่ละลายเลย เนี่ยพี่น้องติดตาข้างล่างเป็นองุ่นป่าเนี่ยติดตามันจะใหญ่อย่างนี้เลย เนี่ยลูกโคตรดกเลย ลูกดกลูกใหญ่มาก ไม่ได้ติดตานั่นเลย ติดกับทุกต้นอ่ะฝีมือตัวเองอ่ะทำ อันนี้องุ่นป่า องุ่นองุ่น องุ่นตอนนี้ได้หกปี หกปีตอนนี้ ตรงนี้เดี๋ยวก็เอาไอ้รถรถไถมาปั่นออก บรรยากาศช่วงจะสี่โมงมันค่ำๆพี่น้อง พากันเหนื่อยก็พากันนั่งพักไม่ไหว ถ้าแกไม่อยู่ก็พากันนั่งพักขาบ้าง ถ้าแกอยู่ก็ได้ก็ต้องทำ นี่แหละพี่น้องนั่ง แค่นี้คนนั่งกลุ่มกันนะ นั่งก็ต้องดูพ่อแกด้วย <laughs> เวลามัน มันอยู่เราก็เร่งให้มันมันอยู่เราก็พักบ้าง ไม่หลบไม่อู้ก็สู้ไม่ไหว จะหลบจะอู้ก็หูตาไว ทั้งหลบทั้งอู้ก็ต้องสู้ต่อไป พี่น้องฉีดยาพี่น้อง ฉีดยาฆ่าหญ้าพี่น้องมาดู ก็ไถไปจอดทิ้งไว้ กำลังปั่น แรงไทยฉีดยา พี่น้อง ฉีดยาฆ่าหญ้า ฉีดยาฉีดยาฆ่าหญ้า มาแล้ว คนหนึ่งครับ <laughs> มาเลยน้องฉีดยาฆ่าหญ้าครับ นี่ถังถังผสมยาฮะ ใช่ เอารถคาวาไปซ่อมแล้ว รถคาวาไปซ่อมแล้ว
อะไรล่ะ
มันเครื่องมันรวน เบรกไม่ค่อยอยู่
มีงานที่ไปด้วยกันเหรอ
ไม่โน่นอีกคันหนึ่งอยู่นู่น นี่ครับการฉีดยาครับ
ยาฆ่าหญ้ายาฆ่าหญ้า
ยาฆ่าหญ้า
แรงงานไทยรู้ไหม
แรงงานไทยที่อิสราเอล ฉีดยาฆ่าหญ้า ถังยาเต็มถังขีดทั้งป่าเลย เนี่ยเดินคนละฝั่งขีดคนละฝั่งฉีดยา นี่ พี่น้อง นี่ก็หมู่บ้านอย่างเงี้ยเลย เข้าร่องนี้ก็มาเข้าอีกร่องหนึ่ง ไปแล้ว ทางขีดยาเขา <laughs> สเปรย์เขา อันนี้ขีดในร่อง ขีดองุ่นในร่องนี้ ถ้าขีดตรงกลางนี่ก็เป็นรถวิ่งเฉยๆไม่ต้องให้คนตามแต่นี้ขีดในร่อง เนี่ยน้องบรรยากาศ การทำคำ ตรงหัวร่องนี้ก็จะให้มันเอียงหน่อย ให้มันดึงน้ำหนักไว้ ตรงนี้ก็เป็นสลิง ขึงไว้ สลิงล็อกไว้ แล้วก็เป็นลวดตั้งไว้พี่น้อง การตั้งเสา <laughs> ไปร่องโน้นแล้วก็ไปร่องนี้เองขีดยากัน <laughs> เดินตลอด รถไถก็ดัดแปลงเป็นรถบ้าน ทำลงหลังคาให้คนไทยทำหลังคาเลย เวลาฝนตกแดด หลบฝน นี่รถไถตัวเอง <laughs> ยังใหม่อยู่ หมู่บ้านก็อยู่ใกล้ๆพี่น้องหมู่บ้าน ไม่ใช่หมู่บ้านตัวเองหรอกหมู่บ้านคนอื่นเขา